ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผวา ดวงไฟประหลาด ชาวบ้านผวา พบดวงไฟประหลาดโผล่เหนือต้นไม้หลังบ้าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความว่า เห็นด้วยตาจริง มันใหญ่ แสงสีส้มเขียว ตกใจมาก วิ่งเข้าไปเอาโทรศัพท์มาถ่าย เกือบไม่ทัน มันลอยหนี โดยดวงไฟดังกล่าวได้โผล่เหนือต้นไม้หลังบ้านของผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ดังกล่าวในช่วงวันพระที่ผ่านมา ซึ่งระหว่างที่ดวงไฟลอยอยู่นั้นมีเสียงหมาหอนอยู่ด้วย เนื่องจากดวงไฟดังกล่าวจะค่อยๆลอยออกจากทางท้ายหมู่บ้าน หลังจากโพสต์ลงโซเชียลต่างมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานา บางก็ว่าผีกระสือบ้าง บางก็ว่าโดน แต่ละคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป ล่าสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบ นางพริกใช้ เลือดกระโทก อายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวบ้านหมู่ สิบสี่ บ้านวังกระทะ ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ กล่าวว่าดวงไฟดังกล่าว ตนเจอบ่อยครั้ง เพราะบ้านตนจะมีห้องนอนที่เป็นกระจกใสอยู่ อยู่ติดป่าท้ายหมู่บ้าน ช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่ม หรือเที่ยงคืน หากมีหมาเห่าหอน ตนจะลุกขึ้นมาดูว่าหมาเห่าหอนอะไร และก็จะพบกับดวงไฟประหลาดลอยอยู่เหนือต้นไม้เป็นประจำ ตนก็ไม่คิดอะไร เพราะตนเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว บางครั้งยังเคยคิดว่าจะไปดูใกล้ๆเหมือนกันว่ามีไส้ด้วยหรือไม่ อยากรู้ว่าผีกระสือจริงหรือเปล่า ก็เห็นเพียงแค่ดวงไฟสีแดงและสีเขียวติดๆดับๆคล้ายไฟเทค แต่จะค่อยสลับกันไปไม่เร็วเหมือนไฟเทค ตนเองไม่คิดอะไรเฉยๆ เพราะเขาไม่ได้มาทำอะไรเราก็ปล่อยเขาไป ซึ่งดวงไฟดังกล่าวที่เจอจะค่อยๆแล้วลอยหายไปในป่าริมสระท้ายหมู่บ้าน เจอบ่อยจนชิน แต่ไม่คิดกลัว เพราะไม่ทราบว่าเป็นไฟอะไร ไม่ใช่ไฟรถหรือโคมไฟแน่นอน ซึ่งดวงไฟที่พบจะมีขนาดเท่าขันตักน้ำ ส่วนเรื่องดวงไฟประหลาดนั้น ก็เคยมีผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านที่ออกมาดักหนูเคยพบเห็นเช่นกัน จนเป็นเรื่องพูดกันในชุมชน แต่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าดวงไฟปริศนาเป็นดวงไฟอะไร และแสงไฟอะไรกันแน่ โดยชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเป็นผีกระสือที่ออกหากินในช่วงค่ำคืนวันโกนและวันพระ สร้างความหวาดผวาให้กับคนที่พบเห็นเรื่อยมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ